เบื่อการเรียนโรงเรียนไทย เออหนูก็ไม่ได้แบบสายวิชาการขนาดนั้น เออเราก็อยากไปลองเรียนแคนาดาดูคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่าเรียนที่โรงเรียนไทยไปเรื่อยๆ ไปใน way ของเราน่าจะดีกว่า หนูรู้สึกว่ามันแค่ช่วยให้เราแบบคุ้นชินกับภาษามากขึ้น แบบว่าเราจะไม่ได้มี barrier กับภาษา แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยด้าน academic ขนาดนั้น เพราะว่าด้วยการเรียนของเราที่นั่นมันไม่ได้ academic จ๋ามันค่อนข้าง chill มากกว่า หนูไม่ได้ทำ port เลย คะแนนอย่างเดียว ใช่ รอบหนึ่ง early admission ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแบมแบมมาจาก International Community School ค่ะ ได้ บี บี เอ จุฬา บี บี เอ ธรรมศาสตร์ อี บี เอ จุฬาค่ะ อยู่เซนต์โยเซฟคอนเวนต์ค่ะ ก็เรียนต่อสามเสนปีหนึ่งแล้วก็ไปต่อแคนาดาสองปีค่ะ เพราะว่าพี่เคยเรียนอยู่แล้วก็รู้สึกว่ามันได้ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าเรียนภาคไทยปกติก็เลยเข้าค่ะ หนูสอบรอบปกติแบบภาคไทยปกติก่อน แล้วเขาก็จะคัดอีกรอบไป อี ไอ เอส เป็นเหมือนโปรแกรมพิเศษ ส่วนตัวเป็นคนอ่อนเลขก็เลยชอบภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กแล้วเป็นวิชาที่ทำได้ดี คิดว่าก็น่าจะดีถ้าเราเรียนต่อไป พี่สาวหนูเขาไปแคนาดาก่อน แล้วหนูก็แบบเบื่อการเรียนโรงเรียนไทย เออหนูก็ไม่ได้แบบสายวิชาการขนาดนั้น หนูไม่ได้แบบเรียนเลขเก่ง เออเราก็อยากไปลองเรียนแคนาดาดู คุณพ่อคุณแม่ค่อนข้าง support ให้เราตัดสินใจเองว่าแบบเอออยากไปเรียนไหม ประมาณ สิบสี่ ค่ะ เหมือนพี่หนูไปเรียนแล้วเขาค่อนข้าง work แล้วการเรียนที่นั่นค่อนข้างดี เคยไป survey ประมาณครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะดีกว่าเรียนที่โรงเรียนไทยไปเรื่อยๆ ไปใน way ของเราน่าจะดีกว่า คือว่าหนูเป็นเด็กค่อนข้างสายภาษาตั้งแต่เด็ก แล้วเซนโยเขาก็จะมีแบบคลาสที่ให้ teacher ฟิลิปปินส์มาสอนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้มีปัญหาด้านภาษาขนาดนั้น แต่ว่าเราจะไม่สามารถพูดได้คล่องเท่าแบบ native อะไรอย่างนี้ ก็ไปเรียนพิเศษแบบว่า British Council เพื่อแบบช่วยด้านภาษาเราให้แบบอยู่ในระดับพอพูดรู้เรื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ค่อนข้าง happy ค่ะ เพราะว่าปีแรกหนูไปอยู่ dorm ก็ไปอยู่กับเพื่อนๆแบบ international คนอื่น รู้สึกว่าภาษาก็ พูดได้ค่อนข้างไวแบบคล่องขึ้นเยอะมาก เพราะว่าเราอยู่กับเพื่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็จะได้สามารถพูดคุยตลอดเวลาค่ะ ที่บ้านหนู plan ให้หนูไปอยู่หอก่อน เพราะว่าหนูกับพี่พี่เขาอยู่ high school แล้วหนูยังอยู่ middle school เขาก็เลยให้หนูอยู่ dorm ไปก่อน คือโรงเรียนที่หนูไปเรียนเนี่ยเขาจะมี dorm ใช่ไหมคะ แล้วใน dorm มาส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนจีนกับเกาหลีเยอะ แต่ว่าพอที่โรงเรียนก็จะเป็นค่อนข้างคนแคนาดาล้วน ก็เรียนเหมือน native เหมือนคน local เขาเลย หนูรู้สึกว่าเราจะค่อนข้างแบบ serious เรื่องการเรียนมากกว่าคน local ของเขา แล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเราแบบว่าพยายามเรียนรู้ตลอดเวลา มันก็จะไม่ได้เป็นปัญหา แล้วคนที่นั่นเขาค่อนข้างแบบ very open minded อยู่แล้ว มันก็ทำให้แบบว่าการเรียนของเราค่อนข้าง smooth ค่ะ หนูค่อนข้างแบบปาร์ตี้หนักแล้วก็เที่ยวบ่อยหลังเลิกเรียนทุกวัน รู้สึกว่าแบบไปอยู่นั่นครั้งหนึ่งอยากแบบใช้ชีวิตให้คุ้มแบบว่าให้เที่ยวจนแบบเออเบื่อกันไปเลย เราก็จะรู้ว่าเอออันไหนที่แบบเราทำได้เราทำไม่ได้ ก็มันก็จะไม่หลุดออกไปมาก แต่ว่าเราก็ยังใช้ชีวิตของเราได้ คือตอนนั้นคือโควิดมันเพิ่งมาแล้วเหมือนตอนนั้นที่นั่นเขายัง manage เรื่องโควิดยังไม่ค่อยดี หนูก็เลยรู้สึกว่าการเรียนที่นั่นเนี่ยคือส่วนใหญ่เรา spend time ไปกับการเที่ยวอยู่แล้ว แล้วก็การแบบว่าพบเจอคนอื่น แต่ว่าเรื่องเรียนเนี่ยมันก็จะไม่ได้ academic ขนาดนั้น หนูก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้คุ้มที่เราจะเรียนออนไลน์อยู่ที่นั่น ก็อาจจะดีกว่าที่เรากลับมาเมืองไทย เหมือนการเรียนเมืองนอกมันก็มีข้อดีเยอะ แต่ว่าการเรียนของหนูมันค่อนข้างไม่ได้ based on ความเป็นจริง คือสุดท้ายเราก็ต้องกลับมาที่ไทย แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่า plan ในชีวิตว่ายังไงเราก็ต้องเข้ามหาลัยอะไรอย่างนี้ คิดว่าน่าจะกลับไทยมาเพื่อแบบ prepare พวกแบบ standardized test เพื่อจะแบบแข่งกับคนอื่นให้ได้ คือตอนนั้นญาติหนูเขากลับมาก่อน แล้วเขาก็ได้เรียนอินเตอร์ไปก่อน แล้วเขาก็เหมือนแนะนำมาอะไรอย่างนี้ เราก็เหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนที่แบบโรงเรียนที่ไทยเขาก็จะเปิดแล้ว เราก็ต้องแบบรีบหาโรงเรียนดู หนูก็แบบโรงเรียนนี้ก็ได้ <laughs> ก็เรียนตามญาติไปก่อน มันคือ American Curriculum ค่ะ เขาก็จะ base ตามหลักสูตรอเมริกา ก็รู้สึกว่าค่อนข้างต่างนะคะ โดยเฉพาะที่โรงเรียนหนู ไอ ซี เอส เขาค่อนข้าง very academic เราก็แบบว่าเรียนค่อนข้างหนัก เราเพื่อนส่วนใหญ่ก็ take พวก เอ พี courses กันเยอะ ซึ่งต่างจากโรงเรียนไทยที่ค่อนข้างเรียนหนักอยู่แล้ว แต่ว่าการเรียนก็จะคนละแบบคนละแนวกัน แล้วอินเตอร์เขาจะเน้นแบบว่าให้เด็กทำกิจกรรมให้เล่นเอ่อ sports เยอะกว่าโรงเรียนไทย ตอนนั้นหนูคิดว่าหนูจะเข้ามหาลัยที่ไทยเพราะว่าโควิดยังหนักอยู่ ถ้าเทียบกับเด็กอินเตอร์หนูก็รู้ประมาณตัวเองว่าเออเราก็ไม่ได้แบบว่าสู้แบบเท่า native ได้ขนาดนั้น ถ้าเทียบกับเด็กไทยเราก็ไม่ได้เป็นฝั่งแบบ academic ขนาดนั้น เลขวิทย์เราก็ยังสู้ไม่ได้ เราก็น่าจะแบบไปกลางๆ ก็เลยเลือกแบบ บี บี เอ พวกแบบเรียน business ไปก่อน ก็น่าจะแบบค่อนข้างเหมาะ บี บี เอ จุฬานะคะ ก็จะมีคะแนน SAT คะแนน ไอ เอลส์ แล้วหนูสอบเทียบออกมาก็จะมี จี อี ดี ด้วยค่ะ ด้วยการเรียนที่ ไอ ซี เอส ค่อนข้างหนักอะค่ะ แล้วบวกกับเรียนออนไลน์อีก หนูคิดว่าเรียนออนไลน์ตอนนั้นมันยังไม่ได้ work ขนาดนั้น แล้วหนูก็รู้สึกว่าถ้าเราเตรียมตัวตอนนี้เพื่อจะเข้ามหาลัยปีหน้า มันก็น่าจะ work กว่าแล้วจะได้ประหยัดเวลาอะไรไปด้วย ตอนนั้นที่หนูมาเตรียมจริงจังคือหนู drop ออกจากโรงเรียนแล้ว ก็เลยเป็นเวลาทั้งหมดเพื่อเตรียมคะแนนอย่างเดียว หนูเน้นส่วนใหญ่ไปที่ SAT GED หนูรู้สึกว่าอย่างที่เราเป็นเหมือนทั้งเด็กไทยแล้วก็เด็กอินเตอร์นิดๆ ก็เราก็จะเออโอเคเลขเราก็ยังไม่ได้แย่ขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าพวก GED Math กับ Science ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่เราก็อาจจะต้องไปเตรียมพวกแบบ อาร์ แอล เอ กับ Social Studies นิดหน่อย เพราะว่าหนูเรียนอินเตอร์มา เขาก็เป็น American Curriculum เขาก็จะสอนพวกแบบ Social Study ค่อนข้างหนักอยู่แล้ว ก็เลยตัดภาระไปอีกหนึ่งวิชา ก็อาจจะมี อาร์ แอล เอ ที่แบบต้องใช้เวลากับมันนิดหน่อย
อาร์ แอล เอ คืออะไรอะคะวิชาอะไรอะ
คือภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อ
ที่หนูเริ่มเตรียมตัวจริงจังก็คือหลังจากประมาณ June July
อืม
ก็ประมาณเดือน หก เดือน เจ็ด ถึงประมาณเดือน สิบสอง ก็ประมาณครึ่งปีค่ะ หนูใช้เวลาเกือบทั้งหมดไปกับ SAT แล้ว GED กับ ไอ เอลส์ เนี่ยหนูมาเก็บที่เดือนสุดท้าย หนูก็มีเรียนพิเศษกับพี่แบงค์ด้วย แล้วก็ทำการบ้านที่พี่แบงค์ส่งมาให้ หรือแบบไฟล์ชีตอะไรอย่างนี้ หนูทำข้อสอบพวก past paper ค่อนข้างเยอะค่ะ พี่แบงค์สอนดีมาก พี่แบงค์แบบใส่ใจ detail ของแบบนักเรียนมากๆ แบบคอยถามว่าเออไม่ได้เรื่องไหนอะไรอย่างนี้ แล้วแบบทุกครั้งที่หนูถามพี่แบงค์ไป พี่แบงค์คือแบบตอบเร็วมาก หนูแบบชอบมากๆ ก็คือหนูสอบ SAT ครั้งแรกรอบ March อะค่ะ หนูได้ประมาณห้าร้อยปลายๆ แต่ว่าครั้งนั้นคือเรายังไม่ได้เตรียมตัวเหมือนอยากไปลองสนามดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ตั้งเป้าว่าจากที่ทำมามันไม่ได้เป็นวิชาที่แบบเหมือนเลขที่แบบยากเหมือนโรงเรียนไทย ก็รู้สึกว่าเราน่าจะจัดการได้ ก็เลยหวังว่าแบบประมาณแบบเจ็ดร้อยปลายแปดร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะหนูรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับการที่เราไปทำการบ้านแล้วแบบไปฝึกโจทย์ด้วย แล้วพี่แบงค์เขาก็จะแบบถ้าเราไม่ได้ตรงไหนเขาจะมีแยก topic ไว้เป็นเรื่องๆ ก็เลยเป๊ะเรื่องตรงนั้นมากขึ้น พี่แบงค์พยายามสอนให้มองเป็นกราฟ หรือแบบว่ามองในภาพใหญ่มากขึ้น บางข้อเราถ้าเราสังเกตนิดนึงมันก็จะตอบได้เลย แบบเราไม่ต้องมานั่งคิดสูตรแทนตัวเลขอะไรอย่างนี้ มันก็จะประหยัดเวลาไป ก็ขอบคุณพี่แบงค์มาก ๆ นะคะ ที่แบบว่าคอยตอบคำถามหนูเวลาแบบหนูส่งไปแบบดึกมาก ๆ อะไรอย่างนี้ เออแล้วก็แบบอธิบายได้ละเอียดมาก มีปัญหาอะไรก็แบบปรึกษาพี่แบงค์ได้เสมออ้อม ไอ ไอ เอลส์ ของหนูคือหนูมีเวลาประมาณ week สอง week อะไรอย่างนี้ หนูก็เลยซื้อหนังสือ ไอ ไอ เอลส์ มาทำสองเล่มแค่นั้นเลย ได้ เจ็ด ค่ะ หนูรู้สึกว่ามันแค่ช่วยให้เราแบบคุ้นชินกับภาษามากขึ้น แบบว่าเราจะไม่ได้มี barrier กับภาษา แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยด้าน academic ขนาดนั้น เพราะว่าด้วยการเรียนของเราที่นั่นมันไม่ได้ academic จ๋ามันค่อนข้างชิลมากกว่า หนูก็เลยรู้สึกว่าที่เรียน ไอ ซี เอส หนึ่ง ปี แบบว่ามีส่วนช่วยในการสอบมากกว่า ใช่ เพราะว่าเราจะแบบอ่านเยอะเขียนเยอะอะไรอย่างนี้ คิดไว้ว่าก็มี บี บี เอ จุฬา บี บี เอ ธรรมศาสตร์ อี บี เอ จุฬาอะไรประมาณนี้ แบบมันเป็นคณะที่แบบใกล้ๆกัน ก็คิดว่ามันไม่น่าจะต่างกันมาก ก็น่าจะรอดอยู่ หนูไม่ได้ทำ port เลย คะแนนอย่างเดียว ใช่ รอบหนึ่ง early admission ค่ะ เกณฑ์ที่เขาใช้สำหรับ บี บี เอ จุฬานะคะ ตาม requirement ก็คือ SAT ต้องมากกว่า พันสองร้อยเจ็ดสิบ ไอ ไอ เอลส์ มากกว่า หกจุดห้า หรือ หกจุดห้า ก็แบบว่าเขาน่ารู้สึกไม่ดูเกรดมั้งแล้วก็มี จี อี ดี ของเรา เขาตัดเด็กด้วยคะแนนล้วนๆค่ะ แต่ว่าเวลาผลออกมาคือเขาไม่ได้ตาม rank เขาจะเรียงตาม applicant number ของเรา ก็สัมภาษณ์ค่อนข้างชิล ส่วนใหญ่เขาจะถามจากสิ่งที่เราพูดไป แล้วเขาคิดว่าน่าสนใจเขาก็จะถามต่ออะไรอย่างนี้ ถ้าอย่าง อี บี เอ กับ บี บี เอ ที ยู ก็จะถามพวกแบบเศรษฐกิจ business อะไรอย่างนี้เยอะ พวกข่าว ก็จะจี้มากกว่า เลือก บี บี เอ จุฬาค่ะ คือเหมือนเราทำคะแนนเพื่อสิ่งนี้ ก็อยากให้น้องๆแบบสู้ๆ ฝึกทำโจทย์เก่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็เน้นความสม่ำเสมอ แล้วหนูคิดว่าถ้าเราพยายามดีที่สุดเราก็จะไม่ regret กับมัน บางคนแบบว่าทำคะแนนแล้วมันไม่ improve สักที หนูก็เลยรู้สึกว่าบางที quantity มันก็ไม่สำคัญเท่า quality เนาะ ก็เวลาเราทำผิดอะให้โฟกัสกับข้อที่ผิดมากกว่าข้อที่ถูก แล้วบางทีเราต้องแบบ analyze มันว่าแบบทำไมเราถึงผิด เราจะได้แก้ที่ปัญหาได้ถูก